ทราบหรือไม่ว่าในปีที่ผ่านมามูลค่าการส่งออกผลไม้ไทยไปยังมาเลเซียนั้น เพิ่มขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมา ความต้องการผลไม้ไทยที่มีคุณภาพสูงและรสชาติที่หวานอร่อยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดมาเลเซีย การส่งออกไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรายได้ แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นในตลาดนานาชาติ ผลไม้ไทยเช่น ทุเรียน มังคุด และมะม่วง มีมูลค่าการส่งออกรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาท โดยทุเรียนมีการเติบโตของยอดขายสูงที่สุด โดยมีมูลค่าการส่งออกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หากคุณเป็นเกษตรกรที่มองหาช่องทางเพิ่มรายได้ การส่งออกไปมาเลเซียเป็นทางเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ลงทะเบียนและเริ่มต้นส่งออกวันนี้ ผ่านแอปพลิเคชัน Haroct แอปพลิเคชันที่ช่วยให้การส่งออกผลผลิตของคุณเป็นเรื่องง่าย สนใจส่งออกผักผลไม้ของคุณไปมาเลเซีย สอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทาง หรือโทร ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า แปด